ผู้กองคำสิงคลานขึ้นบันไดไปได้นิดหนึ่งก็ต้องหยุดชะงักกดตัวเองลงหมอบนิ่งกับขั้นบันได เมื่อได้ยินเสียงบานประตูของโลงสัมภาระดังโครม อดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสใจเต้นตึกตึก เดาไม่ออกว่าเสียงดังโครมที่ดังสนั่นเมื่อกี้นี้เป็นเสียงบานประตูเปิดกระแทกกับผนัง หรือว่าเป็นเสียงปิดประตูกันแน่ ต่อจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดเป็นปลิดทิ้ง ผู้กองคำสิงทนใจเย็นอยู่ไม่ไหวก็ค่อยๆโผล่ศีรษะขึ้นมาดูอย่างระมัดระวัง ใจหายวาบเมื่อมองไม่เห็นบัวไขกับทหารหน่วยรบพิเศษกากบาทดำทั้ง4คนอยู่บนลานหน้าประตูของโรงสัมภาระดังกล่าวนั้น แต่พอมองฝ่าความมืดเข้าไปที่ประตูซึ่งมองเห็นแสงสว่างลอดออกมาอย่างลำไร ผู้กองคำสิงก็ต้องคลานเร็วจีเข้าไปอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ ประตูโรงสัมภาระที่ปิดสนิทมีกุญแจดอกเบ้อเร่อซึ่งถูกไขออกแล้วห้อยคล้องกระสายอยู่เอาไว้ด้านนอก แสดงให้เห็นว่ายามรักษาการเหล่านั้นจะต้องมีกุญแจผีสะเดาะกุญแจนั้นออก ผู้กองคำสิงขยับตัวลุกขึ้นใช้มือดึงประตูเบาๆแต่ปรากฏว่าถูกล็อกกลอนข้างใน เสียงหัวเราะเสียงดิ้นอึกอักอึกอักของบัวไข และเสียงเคลื่อนไหวคล้ายๆกับคนกำลังปลุกปล้ำกันที่ดังอยู่ข้างในห้อง ทำให้ผู้กองคำสิงต้องแนบหน้ากับรอยประกบของประตู แล้วเพ่งมองเข้าไปดูเหตุการณ์ข้างในด้วยความตื่นเต้นสุดขีด แสงสว่างจากเทียนไขที่ทหารยามจุดเอาไว้ สาดให้เห็นร่างของบัวไข ซึ่งขณะนี้ถูกปล้ำถอดกางเกงเครื่องแบบออกจากร่างกาย แล้วถูกทหารหน่วยรบพิเศษกากบาทดำ2คนกดแขนและขาตึงเอาไว้ที่ผืน โดยมีเพื่อนร่วมทีมเปลือยกางเกงสอดเข้าไปประกบอยู่ในซอกขาทั้งสองข้าง และนอกจากนั้นก็ยังมีทหารยามอีกคนถอดกางเกงนั่งดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆในสภาพเตรียมพร้อมที่จะรอคิวจากเพื่อนร่วมทีมเมื่อการปฏิบัติการกิจนั้นเสร็จสิ้นลง ผู้กองคำสิงกัดกรามแน่นเมื่อมองเห็นทหารยามคนที่นั่งอยู่ข้างๆบัวไขเอื้อมมือไปขวาหน้าอกของหญิงสาวบีบเคล้นอย่างเมามัน อดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสนึกไม่ถึงเลยว่า ทำไมหญิงสาวถึงเผลอตัวตกเป็นเบี้ยล่างให้กับทหารหน่วยรบพิเศษปู้ยี่ปู้ยำถึงขนาดนั้น สถานการณ์เท่าที่มองเห็นถ้าเขาไม่รีบพาตัวเองเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวซึ่งอ้างตัวเองเป็นสายลับของ CIA จะต้องยับเยินจากทหารยามกลุ่มนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้กองคำสิงนึกเจ็บใจตัวเองที่เอาหน้าไม้ติดตัวมาแทนที่จะใช้ปืนกลซึ่งเป็นอาวุธสังหารที่ได้ผลเฉียบขาดกว่าที่จะใช้ลูกดอกอาบยางน่อง ซึ่งขณะนี้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เนื่องจากไม่มีช่องหรือรูพอที่จะยิงทหารยามกลุ่มนั้นได้ แต่ครั้นที่จะบุกชาร์จพังประตูเข้าไปยิงทหารยามด้วยลูกดอก มันก็จะเป็นการจู่โจมเข้าไปหาความตายชัดๆทหารยามทั้ง4คนอาจจะโดนเขาฆ่าตายเพียง2คน ส่วนอีก2คนที่เหลือจะต้องใช้ปืนยิงถล่มเขายับแน่ๆ เหตุการณ์อันแสนจะล่อแหลมทำให้ผู้กองคำสิงตัดสินใจยกมือขึ้นทุบประตูดังๆ ส่วนตาก็ยังคงแนบหน้ามองดูเหตุการณ์ข้างในแทบไม่กระพริบ เสียงเคาะประตูทำให้เหตุการณ์ภายในห้อง ซึ่งกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มหยุดชะงักกึกลงไปเป็นปลิดทิ้ง ทุกคนเอี้ยวคอหันหน้ามามองที่ประตูเหมือนกันนัดกันเอาไว้ เปิดประตู นี่ผู้กองท่องเพชร เมื่อไม่มีทางเลือก ผู้กองคำสินก็ตัดสินใจตะโกนอำทหารยามทั้งหมดด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ไอ้ผู้กองท่องเพชร ตายระบาดนี่ ไอ้ผู้กองท่องเพชรมาตาม เร็วๆเฝ้าแต่งโตก่อนข้าน้อยสิเว้ากับไอ้ผู้กองท่องเพชร พวกไอ้บ่ต้องย่าน บัวไข ซึ่งจำเสียงผู้กองคำสิงได้ และมีปฏิภาณดีพอสมควร รีบละละมาลักอำทหารหน่วยรบพิเศษทั้ง4คนขึ้นมาดังๆ เปิดประตูบัวไข ทหารย่ำเฮ็ดหยังเธออยู่บ่ พวกห้านี่ต้องขังคุกขี้ไก่ให้เบิด พลทหารบ่มีสิทธิ์ ผู้หญิงพวกนี้เฉพาะนายทหารเท่านั้น ผู้กองคำสิงซึ่งปลอมเป็นผู้กองทองเพชรยกมือตบประตู พร้อมกับกูทหารหน่วยรบพิเศษที่อยู่ในห้องด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว อดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสเผยยิ้มออกมาด้วยท่าทางกระหายเลือด เมื่อมองเห็นทหารยามทั้ง4คนผละออกจากร่างของบัวไขอย่างลูกหนีลูกลน สองคนที่ถอดกางเกงถลาพรวดเข้าไปขวากางเกงซึ่งกองอยู่กับพื้นขึ้นมานุ่งอย่างตาลีตาเหลือก ส่วนอีกคนเดินตรงเข้ามาที่ประตูด้วยท่าทางลนลาน พอได้รับอิสรภาพบัวไขก็พลิกกายเข้าไปหาดาบปลายปืนที่วางกองอยู่บนกองเสื้อผ้า อากับกิริยาเท่าที่มองเห็นคล้ายๆก็จะหยิบกางเกงเครื่องแบบขึ้นมาสวมอยู่ในที พอทหารยามคนที่เดินตรงเข้ามาถอดกลอนประตูให้ผู้กองคำสิงคล้อยผ่านไป สายลับ CIA ซึ่งเคยผ่านโรงเรียนฆ่าคนมาแล้วอย่างโชคโชนก็กระโจนผึ่งเข้าหาทหารยามทั้งสองคนที่กำลังสวมกางเกงอยู่อย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ พร้อมๆกันนั้นกลอนประตูก็ถูกเปิดออกผู้กองคำสิงกระแทกประตูผางเข้าไปโดนร่างของทหารยามเซผงะกลับเข้าไปอย่างเสียหลัก ส่วนทหารยามอีกคนที่ยืนมองอยู่พอเห็นหน้าของผู้กองคำสิงจากแสงเทียนถนัดก็เดาเหตุการณ์ออกตามสัญชาตญาณ รีบผวาเข้าไปหาปืนคาบินที่วางอยู่กับพื้นทันที ผู้กองคำสิงยกหน้าหมายขึ้นเล็งแล้วเหนี่ยวไกปล่อยลูกดอกอาบยางน่องซึ่งลมได้แม้กระทั่งถังตัวขนาดใหญ่ลั่นผึงตามร่างกายของทหารยามผู้เคราะห์ร้ายไปอย่างชนิดแทบไม่หายใจ แม่นเหมือนกับผีจับยัด ลูกดอกอาบยางน่องปลิวเข้าเสียบแผ่นหลังของทหารยามจนมิด ร่างที่กำลังขู่ก้มลงหยิบปืนล้มตึงลงกับผืนแล้วดิ้นพลาดพลาดด้วยพิษยางน่องที่แล่นปลูดเข้าหัวใจในชั่วพริบตานั้น ส่วนบัวไขซึ่งถือมีดดาบปลายปืนกระโจนพรวดเข้าหาทหารยามทั้งสองคนที่กำลังนุ่งกางเกงอยู่และตวัดคมมีดเข้าหาคอหอยของทหารยามคนที่อยู่ใกล้สุด คนที่กำลังนุ่งกางเกง ความระมัดระวังและการต่อสู้ป้องกันตัว ย่อมเป็นรองคู่ต่อสู้อย่างชนิดเทียบกันไม่ได้ หลอดลมก็เลยขาดกระจุยล้มคว่ำตึงลง เล่นเอาเทียนไขที่จุดอยู่เอียงวูบลงกับผืนทำท่าจะดับแลไม่ดับแลอยู่ลำล่อ บัวไขหันขวับเข้าไปหาทหารยามอีกคน ซึ่งผู้กองคำสิงจำได้อย่างติดหูติดตาเลยว่า ไอ้เสือนี่เป็นคนที่ลงมือข่มขืนหญิงสาวเป็นคนแรกนั่นเอง ทหารยามเหลือกตาโพลงเหมือนกับมองเห็นพญามัจจุราช มือทั้งสองข้างซึ่งจับหูกางเกงอยู่ ยกขึ้นปิดคอหอยตามสัญชาตญาณที่มองเห็นเพื่อนถูกปาดคอหอยต่อหน้าต่อตาอย่างสดๆหลอนๆบัวไขสยะยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียม ใบหน้าอันงามผุดผาดที่กระทบกับแสงไฟทะมึงทึง ปลายมีดแทนที่จะตวัดเข้าปาดคอหอยเหมือนกับทหารยามคนแรก กลับจ้วงแทงเข้าไปที่ช่องท้องอันเปิดหลาอยู่นั้นสุดแรงเกิด ปลายมีดเสียบเข้าไปบนลอนท้องของทหารยามผู้เคราะห์หลายจนมิด ทหารหน่วยรบพิเศษทำเสียงอึกอักอึกอักอยู่ในลำคอ มือทั้งสองที่ปิดคอหอยอยู่แต่คลุบลงมาที่บาดแผลเหมือนกับเป็นอัตโนมัติ ก่อนที่แสงของเทียนไขจะดับวูบลง ผู้กองคำสิงก็มองเห็นบัวไขกระชากมีดออกจากช่องท้องของทหารยาม แล้วพลิกข้อมือตวัดคมมีดเข้าคอหอยที่เปิดหลาอยู่นั้นแบบชนิดไม่หยั้ง แสงเทียนดับวูบลง ความมืดคืบคลานเข้ามาแทนที่ เสียงหลมตึงของทหารยามทำให้อดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสรู้ได้ทันทีว่า ขณะนี้ดวงวิญญาณอันแสนจะชั่วร้ายของทหารหน่วยรบพิเศษกากบาทดำได้ออกจากร่างเรียบร้อยแล้ว เสียงฝีเท้าที่ดังตึงตังโครมคลามออกไปจากห้องสัมภาระทำให้ผู้กองคำสิงผวาเข้าหาประตู มือข้างหนึ่งหยิบลูกดอกออกจากกระบอกขึ้นพาดสาย ปากก็ละล่ำละลักพูดกับบัวไขอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ชิบหายแล้ว พวกมันหนีรอดออกไปได้คนหนึ่ง คุณนุ่งกางเกงและตามผมมา ผมจะตามไปเก็บมันก่อน พอพูดจบ ผู้กองคำสิงก็วิ่งพรวดพลาดออกจากห้องสัมภาระ โดยทิ้งหญิงสาวเอาไว้แต่เพียงลำพัง แต่พอวิ่งออกมาถึงขั้นบันไดก็ใจหายวาบที่มองเห็นร่างของทหารยามที่กำลังจะวิ่งหายลับเข้าไปในมุมมืดของโรงเรือนเบื้องหน้าอยู่ลำล่อแล้ว หน้าไม้ถูกยกขึ้นเหนี่ยวไกลูกดอกอาบอย่างน่องลั่นผึงออกจากรางเหมือนกับลมเพชรหึง คงจะเป็นด้วยความใจหลอน ผู้กองคำสิงจึงยิงผิดไปอย่างน่าเสียดายทั้งที่ระยะไม่ห่างเท่าใดนัก ร่างของทหารยามลับมุมมืดของเรือนลงไปแล้ว ผู้กองคำสิงขยับจะวิ่งตาม แต่เมื่อคิดถึงผลได้ผลเสียก็ต้องเบรกฝีเท้าตัวเองชะงักกึก เก็บมันได้หรือเปล่าผู้กอง บัวไขซึ่งนุ่งกางเกงเสร็จ กระหืดกระหอบถือปืนของทหารยามติดมือออกมาจากห้อง พร้อมกับละล่ำละลักถามด้วยน้ำเสียงตกใจ ผมยิงมันไม่ถูก มันหนีไปแล้ว ผู้กองคำสิงตอบห้วนๆพร้อมกับหยิบลูกดอกจากกระบอกขึ้นมาพาดสายเตรียมเอาไว้ ก่อนที่บัวไขจะพูดจาอะไรออกมา ตรงบริเวณเหลี่ยมมุมมืดของโรงเรือนที่ทหารยามวิ่งหนีหายเข้าไป ก็ปรากฏร่างของคนสองคนพยุงกันออกมามองเห็นเลือนลางอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวสลัวนั้น ผู้กอง ดูนั่น บัวไขขยับตัวเข้ามาชิดผู้กองคำสิง ปืนคาเบิ้ลที่ถืออยู่ในมือตวัดวูบเข้าหาซอกแขน นิ้วชี้สอดเข้าไปเตรียมพร้อมอยู่ในโกงไก ปากก็กระซิบเตือนอดีตผบ.ร้อยจากฝรั่งเศสให้ดูร่างของบุคคลทั้งสองที่พยุงกันออกมาจากมุมมืดเลือนโลงนั้นเบาๆผมเห็นแล้วอย่าเพิ่งยิง มันตรงเข้ามาหาเรามันต้องเห็นพวกเราก่อนแล้ว อยู่เฉยๆก่อน ผู้กองคำสิงยกหน้าหมายขึ้นเล็ง ปากก็เอาคำสั่งห้ามมิให้ยิงบุคคลทั้งสองด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด พอร่างของบุคคลทั้งสองซึ่งพยุงกันเคลื่อนที่ออกจากมุมมืดของเรือนโลงเข้ามาอยู่ท่ามกลางแสงไฟหน้าเรือนโลงสัมภาระ ผู้กองคำสิงซึ่งจ้องเขม็งดูแทบไม่กระพริบก็อุทานออกมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง บัวผัน มันเอาใครมาวะ ถังปืนและหน้าไม้ถูกลดลง สิบเอกบัวผันซึ่งทำตัวหายสาบสูญไปอย่างไม่ได้ล่องลอยตั้งแต่ลงจากรถจี๊ปกลางมาพร้อมๆกับบัวไข พยุงร่างที่ทั้งสองคนยังไม่ทราบว่าเป็นใครขึ้นบันไดลงสัมภาระมาอย่างทุลักทุเล แล้วทิ้งโครมลงบนผืนพลางพูดออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆเสือกปล่อยไอ้เหี้ยนี่หลุดไปได้ถ้าผมไม่ดักอยู่ที่นั่นป่านนี้โคตรพ่อมันแห่กันมาที่นี่หมดแล้ว ไอ้ตัวแสบพูดพลางใช้เท้าเขี่ยใบหน้าของร่างที่นอนงอกองงอขิงอยู่ที่พื้นให้ทั้งสองคนดู ผู้กองคำสิงมองดูร่างอันโชกเลือดของทหารหน่วยรบพิเศษกากบาทดำคนที่วิ่งหนีออกจากห้องสัมภาระไปอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ความเคลือบแคลงใจทั้งมวลที่มีต่อไอ้ตัวแสบในเรื่องทรยศหักหลัง ปลิวหายไปเป็นปลิดทิ้ง เราจะยึดโรงสัมภาระนี่เป็นกองบัญชาการชั่วคราว พี่เจ๋กลับไปใส่เสื้อแล้วนำทหารของเรามาที่นี่ด้วยครับ ไอ้ตัวแสบ ซึ่งขณะนี้พูดจาเอาการเอางานผิดกว่าเดิมอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือหันไปพูดกับบัวไขด้วยสีหน้าราบเรียบ หญิงสาวซึ่งเพิ่งจะนึกขึ้นได้ รีบยกมือข้างหนึ่งขึ้นปิดทรวงอก ไอ้ตัวแสบหันมาดูนิดนึงแล้วอมยิ้มแต่ไม่พูดว่าอะไร แต่พอบัวไขวิ่งเหาะๆหายลับไปจากมุมเรือนโลง ไอ้ตัวแสบซึ่งรอจังหวะอยู่ก่อนแล้วก็พึมพำออกมาเบาๆบัวไขสงสัยชาติก่อนจะมีกรรมกัปตัน กรรมอะไรวะ ผู้กองคำสิงหลวมตัวย้อนถามออกไปแทบไม่ทันคิด เท่าที่ผมเห็นคนมีกรรมมานมโตทั้งนั้น ทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นก็ไม่รู้ เฮ้ยกัปตันของผมนี่มีเมียกับเขาทั้งทีโชคดีเป็นบ้าเลยนี่ ได้หนุนนมแทนหมอน นุ่มดีซะด้วย ไอ้ตัวแสบพูดอย่างหน้าตาเฉย เล่นเอาผู้กองคำสิงฉุนกึก ยกหน้าหมายขึ้นจ้องหน้าไอ้ตัวแสบ พร้อมกับคำรามออกมาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง ไอ้ปากหมา ประเดี๋ยวพ่อยิงลูกตาทะเล็ด ไอ้ตัวแสบแยกเขี้ยวข่าววับ แต่ก็แก้เก้อด้วยการก้มลงลากศพของทหารยามเข้าไปในห้องสัมภาระโดยเร็วเมื่อมองเห็นกลุ่มทหารหน่วยรบพิเศษกากบาทดำจอมปลอมของร้อยโทเล่าแซเคลื่อนที่ตามบัวไขมาจากมุมมืดของเรือนโลงสัมภาระนั้นอย่างเงียบเชียบ จบตอนที่ 27 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ